รายการแฉเคลื่อนไหวแล้ว หลังมดดำคชาภา ประกาศยืนยันไม่ลาออกจากรายการดัง เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาในโซเชียล เมื่อพิธีกรดังอย่างมดดำคชาภา ได้ประกาศยุติบทบาทพิธีกรรายการแฉ และในเวลาต่อมามดดำคชาภา ก็ได้โพสต์ขอโทษผ่านโซเชียลว่า อ่านข่าวตัวเองยังตกใจ เมื่อวานนี้ทำอะไรลงไป มีคนโทรมาถามกันเยอะแยะมากมาย เป็นบ้าจริงๆ ยอมรับว่าเบลอไปหมด ตอนที่จะเข้ารายการ ตรงกับเวลาที่พ่อผ่าตัดพอดี ยอมรับว่าสับสนและบ้าไปหมด พูดอะไรไปยังไม่รู้ตัวเลย เป็นห่วงพ่อด้วย แต่รายการสดก็ต้องทำ เหตุผลอาจจะอารมณ์ส่วนตัว ปัญญาอ่อน ขอโทษอีกครั้ง คือพยายามสื่อสาร คืออยากไปดูแลพ่อตอนผ่าตัด เลยพูดว่าจะหยุดรายการ จริงๆ ไม่ได้คิดจะลาออกเลย ไม่คิดจะออกไปไหน เพราะอยู่กับรายการแฉมาตั้งแต่เป็นรายการวิทยุเล็กๆ จนถึงวันนี้ ยังไงขอโทษด้วย ไม่เคยคิดจะไปไหนอยู่แล้ว ไม่ทำพิธีกร ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนอะไร @gmm25Thailand @แฉโชว์และล่าสุดรายการแฉก็ได้เคลื่อนไหว หลังพิธีกร อย่างมดดำคชาภา ประกาศยืนยันไม่ออกจากรายการ โดยรายการแฉก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า แม่มดดำชี้แจงแล้ว ประเด็น ยุติบทบาทพิธีกรรายการแฉ อย่างเป็นทางการ ใจความว่าไม่มีการยุติบทบาทพิธีกรแน่นอนค่ะ แม่รักรายการนี้ และแม่ก็รักแฟนๆรายการทุกคนด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ